กับผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สมาชิกพรรคมวลชน ท่านประธานครับท่านผู้นำฝ่ายค้านได้กรุณาอธิบายความ เรื่องที่ดินอันพาย ผมต้องเดินต่อครับตั้งใจจะอภิปรายหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ น่าเกลียด ผัวเซ็นเมียซื้อ น่าเกลียดเรื่องคนอื่นทำผิดผิดผิดถูกถูกเห็นเงาแวบแวบเอาแล้วผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ <laughs> พอมาเจอพรรคพวกตัวเองเข้ามั่งนั่งตาปิ๊บปิ๊บแล้วไปอ้างกฎหมายนั้นกฎหมายนี้ผมเคยบอกหลายครั้ง พอคิดจะอภิปรายเรื่องสนามกอล์ฟอันไพคุณยายก็เข้าฝันครับ คุณยายบอกไอ้หลานชายช่วยเอาที่ของยายคืนทีเถอะ ไอ้พวกนี้มาเอาสมบัติของยายเนี่ยไปทำมาหากินไปซื้อไปขายกันคุณยายเสียชีวิต กรรมสิทธิ์ในทรัพย์ ตกเป็นของวัดเป็นที่ธรณีสงฆ์ตามมาตรา 34 การจำหน่ายจ่ายโอนต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ ถามว่าที่สนามกอล์ฟอันพาย924 ไร่2 งาน 74 ตารางวาที่ไปเอาจำหน่ายจ่ายโอนเพราะความเห็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยผมจะพาดพิงถึงใครไม่ขอโทษ ไม่ขอโทษ ไอ้ขอประทานโทษที่เอ่ยชื่อท่านเพราะผมตั้งใจ พาดพิงชื่อนายสนอเทียนทอง ท่านเป็นคนเซ็นที่ดินจังหวัดปทุมธานีมีหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินเพื่อพิจารณาดำเนินการเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาตามอำนาจหน้าที่กรณีวัดมีที่ดินเกิน50 ไร่ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 84 ของประมวลกฎหมายที่ดินคือให้อำนาจรัฐมนตรี ท่านสนอรัฐมนตรีช่วยปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการสรุปว่า ไม่อนุญาตให้วัดธรรมิการามได้มาซึ่งที่ดินมรดกทั้งสองแปลงดังกล่าวและให้เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามดำเนินการตามข้อ 4 แห่งพินัยกรรม มูลนิธิมหามงกุฎ รับโอนที่ดินมาเป็นของมูลนิธิ เอาไปขายได้ครับไม่ได้เพราะเป็นที่ธรณีสงฆ์ พอรับโอนมาเป็นของมูลนิธิมหามงกุฎ21 สิงหา 2533 ปรากฏว่าในวันเดียวกันนั่นเอง มูลนิธิมหามงกุฎได้ขายที่ดิน924 ไร่2 งาน 74 ตารางวาขายให้ใครครับ ขายให้บริษัทอันพายเรียลเอสเตท ซึ่งสร้างบ้านขาย และบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับใครถือหุ้นครับ 1 คุณอุไรวันเทียนทอง 2 คุณวิทยาเทียนทอง 3 ชูชีพ หานสวัสดิ์ แต่ผมไม่บอกได้ยังไงครับว่าใครไปซื้อ ผมไม่พูดได้ยังไงนะครับสามีเซ็น เหมือนขายเมียไปซื้อผมไม่พูดได้ฮะ ไม่มีใครรู้นะครับว่าคนใกล้ชิดเบอร์หนึ่งในรัฐบาลไปซื้อไว้ก่อนไม่มีใครรู้นะครับหลังจากซื้อแล้วก็มาโอนให้กับ แม่บ้านท่าน ถามว่านายกซื้อไว้ผิดไหมไม่ผิด แต่ว่าได้มาถูกไหมไม่ถูก
คุณเอาไปให้คุณเฉลิมดูบ้างวะเนี่ย
คือคุณเฉลิม
แล้วไปจดทะเบียนไม่ได้อธิบดีเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้เพิกถอนพอเพิกถอนผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านสิทธิผลกระทบทางกรรมสิทธิ์ก็ทำเรื่องร้องมายังปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้บัญชากรมที่ดินปัญหามีว่าท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ ท่านเคยเป็นอธิบดีกรมที่ดิน เมื่อท่านมารักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย ต้องดูต่อว่าท่านเป็นคู่กรณีกับเหตุการณ์หรือไม่ แต่ในความเห็นของผมถือว่าเป็นคู่กรณีเพราะเคยเป็นอธิบดีกรมที่ดิน เมื่อเป็นคู่กรณีแล้วมาทำการพิจารณาคดีทางการปกครองก็ต้องห้ามตามมาตรา 13 ท่านรักษาการปลัดสมัยเป็นอธิบดีกรมที่ดินท่านบอกว่าท่านเห็นด้วยว่าการจดทะเบียนของอันพายก๊อฟและอันพายเรียเสร็จถูกต้องแสดงท่านเห็นเป็นปฏิปักษ์กับ อำนาจรัฐท่านเห็นเป็นปฏิปักษ์กับความเห็นของศาลฎีกาท่านเห็นเป็นปฏิปักษ์กับความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เป็น brainstorming ของบ้านเมือง ผมก็ต้องหยิบประเด็นตรงนี้แหละครับ มามัดคอท่าน มากระตุก ว่าท่านยงยุทธ อย่ารับใช้นายแต่พอแรง อย่าไปเลินไปนักเดี๋ยวจะเดือดร้อน ไม่มีอำนาจตามมาตรา 13 มาตรา 16 เป็นปฏิปักษ์และเคยแสดงความเห็นเรื่องนี้คุณยงยุทธจึงไม่มีอำนาจที่จะไปยกเลิกคำสั่งของกรมที่ดิน ท่านปุรชัยไม่แข็งขันเพราะอะไรครับอ้าวมาดูชื่อคนถือหุ้น สุรเทียน จักรธรานนท์ ชื่อคุณชานนท์สุวัฒน์ศิลป์นี่ก็ชอบกันสมัยก่อนตามป่าเท่งคุณกาญจนาหงเหินโอ้นี่น้องสาวคนนี้ก็มีชื่อเรื่องกรณีจัดทำบัญชีทรัพย์สินให้นายก พอมาดูเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ผมบอกชื่อไม่ได้เลยอะ วิธีการแก้ง่ายนิดเดียว อย่าไปอ้าง252ครอบครัว ที่กลัวกันเนี่ยจะกระทบสนามกอล์ฟ ไม่202ครอบครัวเรื่องเล็ก ท่านเสนอเป็นร่างบัญญัติมาเลยเสียงล้นสภาฝ่ายค้านจะยกให้สำหรับ252ครอบครัวยกให้ครับแต่สนามกอล์ฟไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้จริงๆฮะ ตรงนั้นมันเอาที่คุณยายแกไป ไม่ดีน่าเกลียดเอาไปได้ไงฮะ ผมอภิปรายวันนี้ท่านประธานครับออกตัวไว้เลย อีก3 วันตำรวจไปเยี่ยม แถบโทรศัพท์เพราะวันนี้มันเป็น police state ฮะ เป็นรัฐตำรวจฝ่ายค้านทำงานไม่ได้